เดี๋ยวข่าวนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นเหนือ ตอนนี้เนี่ยกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองหรือว่าทางฝั่งล้านนาตะวันออกนะครับเขาจัดงานเทศกาลกาแฟและชาล้านนาตะวันออก เพื่อจะยกระดับกาแฟและชาไทยสู่ระดับสากล พร้อมกับส่งเสริมการท่องเที่ยวไปในตัวด้วยครับ สำหรับงานนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาที่เชียงรายไนท์บาซาร์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้ประกอบการในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสอง มีจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ และก็น่าน เขาร่วมกันออกร้านกาแฟและชากว่า สี่สิบ ร้านค้านะครับ โดยได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศ เยี่ยมชมงานและก็เลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคักทีเดียวครับ นอกจากนั้นยังได้ชมนิทรรศการที่เกี่ยวกับกาแฟและก็ชา การแข่งขันการสร้างสรรค์เครื่องดื่มจากกาแฟและชาการประกวดแคมเปญของผู้ประกอบการ การประกวดแหล่งผลิตเมล็ดกาแฟคุณภาพดี ภายใต้แนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนยกระดับสู่สากล ในหัวข้อเปิดฟาร์มตามฝันจากไร่กาแฟสู่แหล่งท่องเที่ยวสุดฟินนะครับ แล้วก็ภายใต้อีกหนึ่งธีมก็คือเปิดไร่ชาสู่การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืน รวมถึงมีการเจรจาธุรกิจระหว่างผู้ซื้อและก็ผู้ประกอบการด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยมีปริมาณกาแฟที่ผลิตได้ภายในประเทศไทย สักประมาณ สองถึงสามหมื่น ตันต่อปีนะครับ แต่ว่าปริมาณความต้องการมีมากถึง เก้าหมื่น ตันต่อปี ทำให้ในแต่ละปีบ้านเราจะต้องนำเข้ากาแฟมาเป็นจำนวนมาก การจัดงานในครั้งนี้จึงเป็นการเผยแพร่แหล่งผลิตกาแฟและชาที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ และก็น่าน รวมไปจนถึงเรื่องของการต่อยอดไปถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับ อย่างเช่นไร่ชาไร่กาแฟที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจของกลุ่มจังหวัดล้านนาตะวันออกทั้ง สี่ จังหวัดเติบโตไปด้วยกันครับ